ความรู้ที่อาจารย์ให้มาตลอดทั้งเทอม และนี่ก็คือความรู้ที่กูได้รับ ความรู้ของอาจารย์มันก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวที่อยู่ในสมองผมเลยครับ ผมได้รับมายังไงผมก็คืนกับอาจารย์เท่านั้นแหละครับ <laughs> เฮ้ยนี่กะจะไม่เอาความรู้เข้าสมองเลยใช่ไหมเนี่ย มีมตลก ตอนที่1เมื่อผมเจอเพลงใหม่ที่ถูกใจ ก็ฟังวนท่อนเดิมไป10 รอบสิวะ เอาให้หูแฉะไปเลย เมื่อคืนมาถึงโรงเรียนแบบชิวๆแล้วเห็นเพื่อนทั้งห้องกำลังปั่นงานอะไรสักอย่าง เอาเชี่ยเพื่อนงานไรอ่ะ ไอเชี่ยนี่กินผลปีศาจ ไอเชี่ยนี่กินเส้นผม ไอเชี่ยนี่กินปลาป๊า ไอเชี่ยนี่กินนิ้ว ไอเชี่ยนี่กิน monster แล้วส่วนไอนี่กิน ผมขอไม่บรรยายแล้วกัน เอาไว้คิดกันเอาเองนะ คิดกันเอาเอง แม่ ลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่าเนี่ย ลูกเปล่านี่แม่ ผมนั่งเล่นเกมอยู่ผมไม่รู้แล้วกัญชามันคืออะไรนะแม่เพ้อเจ้ออะไรหรือเปล่าเนี่ย แมวในห้อง เหมียว เหมียวมีอะไรกันเหรอมนุษย์ กำลังเขิมเลย เอ้าไอแมวเชียนี่ เมื่อผมกดแรงสีแดง แพ้ สีฟ้า ก็แพ้เหมือนกันน่ะ แต่แค่เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เอ้าไอเชี่ย เมื่อผมเจออนิเมะที่ถูกใจ แต่แอปบอกว่าต้องสมัคร VIP ก่อนถึงจะดูได้ เอ้าไอแอปเวรนี่มึงหลอกขายของให้กูนี่วะ ว่าไปแล้วผมก็เคยโดนมาเหมือนกันนะ เป็นแอปแอปหนึ่งนะครับผม ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ตอนนั้นอันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่ แล้วมันมีภาคไทยมาแล้ว7 ตอน แล้วผมก็เข้าไปดู ผมดูได้ไปถึง 5 นาทีมันก็มีแถบเด้งมาว่า คุณต้องเปิด VIP ก่อน ในราคา 189 บาท แล้วผมต้องจ่ายตังค์เพื่อจะดูต่อ แล้วผมเติมไประบบแม่งล่ม แม่งโคตรเชี่ย สูบบุหรี่ทำให้หัวใจวาย จีบเธอแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง มันเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
และนี่ก็คือสีหน้าของเพื่อนผม เวลามันหาเฟซแม่ผมเจอ มึงเสร็จกูแน่ไอ้สมศักดิ์ กูจะฟ้องแม่มึงว่ามึงสูบบุหรี่มึงโดนแม่มึงตีแน่ ใครอยากให้มีภาค 2 อย่าลืมกดไลค์กดใจและคอมเมนต์มา และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ